ฮัลโหล
นี่สุดหล่อ
เธอนี่สุดหล่อเฉย
เอ้า
ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ได้ยินแล้วอยู่ไหน
เนี่ยกำลังขับมาไม่รู้ถูกที่หรือเปล่าเนี่ยที่เลี้ยงวัวที่เลี้ยงวัวอยู่ตรงไหนอะ
วัวมันมีสองที่มันมีข้างกลางตรงกลางกับข้างบน
อ้าวแล้วอยู่ตรงไหนอะ
มาหาสาวหรือเปล่าเนี่ยเรา
ไม่ได้มาหาสาว
เออ
แล้วเลี้ยงวัวอยู่ที่ไหนอะ
จีให้
โอเค มาดูลูกกันดิ ไหนบอกงัดบ้านน่ะ
เอ้าก็ตำรวจมันไม่พอค่ะเพิ่งมาพอตอนนี้เอง
หนูใกล้สอบแล้วขอกำลังใจจากเมาส์ได้ไหมคะ
อันนี้อันนี้นี่
ฮะ
อันนี้ นู่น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  พี่เลมแล้วก็ นู่น เจ้ากฐินอยู่นู่น
ไม่เอาอะโดนดุโดนบ่นโดนเล็มดุด้วย
ห้ามแกล้งกฐินไง
ฮะ
มาเดี๋ยวไปอุ้มมาแกล้งเอาปะ
เฮ้ยเอาเอาเอาดิ
อันนี้
เอาเฮียอยู่ข้อเดียวกัน เป็นเด็กมั้งเดินเองไม่ได้
อยากอุ้ม
อุ้ยสวัสดีค่ะคุณ
อะไรนะ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีครับคุณประชาชนอันนี้อยากเที่ยวอยู่
ไปเที่ยวเรเบลไหมคะ ไปไหมคะ ไปไหม
ไปไป
คุณตำรวจใส่เกราะอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับเพราะว่าเต็มที่
อืม
พกทั้งกอดโอ้โหพกเต็มไปหมดเลยครับ พกเงินเยอะด้วย
โอ้น่ากลัวจังเลยค่ะน่ากลัวมากเลยอะ
แก่ก็แก่แล้วยังให้เด็กอุ้มอีกเหรอ
อุ้ย
นี่เขาเรียกว่าง่วง เข้าใจไหมง่วงนอน
อ๋อง่วง
ง่วงนอนค่ะ ใช่ อยู่ตั้งแต่ตอน เช้าแล้วอ่ะง่วง
ไม่ไม่ไม่ถามเลยว่าอยู่ตรงไหน
จับไว้กฐินอย่าวู่วาม
แล้วขาไม่มีเหรอขาขาดเลยไง ฮะ ขาขาดหรือไงถามจริง เออไอ้รู้เห็น
ลูกไว้กระถินก็ได้
เห็น เออรู้จักจุนจานปะ
จุนจ้านเหมือนเคยมาสวัสดีหนูตอนอยู่วัดนะทำไมหรอ
ใช่ เคยเจอที่นี่บ้างไหม
เคยเห็นในทวิตแต่ไม่เคยเจอเลยค่ะ ลูกชายเอ้ยลูกสาวเหรอ
ใช่ใช่ อยากรู้ว่าเป็นไงบ้างเฉย มีมีหนุ่มหรือเปล่าที่นี่อยากรู้เฉย
ให้หนูดูให้ไหม
ได้แต่ถ้าผมถ้ามีข่าวบอกด้วยโอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะป้าป้าข้างหลังที่เราอุ้มมาเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
นี่คุณ
อ๋อขอโทษทีคุณเป็นไงบ้างช่วงนี้เอาอะ
เป็นแบบเนี้ยคุณ
เลมเลมจะไปพาพารถเปล่า
เป็นเด็กเลี้ยงวัวทุกวันทุกวัน <laughs>
น่าจะรวยน่าจะเป็นงานที่รวยที่สุดเพราะเสาร์อาทิตย์มาทำ
ถูกค่ะใกล้บ้านด้วย มาเที่ยวเหรอคะมาเป็นตำรวจอาสาเหรอคะ
ใช่มามาเป็นตำรวจอาสาครับมาอยากเป็นตำรวจ เบื่อดีว่า
ขอ
เสาร์อาทิตย์ไม่ตีใครแน่ครับเนี่ยแปลกนะ
เราเพิ่งพักลบกันค่ะเพิ่งพัก ยังใช้หนี้ไม่หมดเลยมั้งคะ นู่นน่ะต้องถามพี่เลยมาว่าเหลือหนี้อยู่หรือเปล่า
ใช้หนี้ไม่หมด
ถิ่นเราให้อาหารหมูแป๊บ
เออคุณคุณผมมีเรื่องปรึกษา
ปรึกษาว่าอะไรคะ
คือผมอะ เออ เอ้ยผมอะไม่ได้เข้าที่นี่นานมากใช่ป่ะ แล้วแบบ เขาไม่ได้เข้ามานานมากแล้วอะ
อือฮึ
มีคนส่งข้อความมาผมอะ
ว่า
ว่าคุณ คิดถึงอะ แล้วผมไม่ได้เข้ามาตอบเลยอะ
ใครอะคะ
ผมควรตอบเขายังไงดีอะ
อุ้ยแสบตา ก็ตอบไปสิคะว่าขอบคุณครับแบบเนี้ย คิดถึงเหมือนกันครับขอบคุณครับ
อ๋อให้ตอบแบบนี้เหรอ
เฮ้ย
คุณ
ไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเหี้ย ไอเอ็กไอเด็กเหี้ย
มีคนใจเกเร
คนนั้นเขาพิมพ์ไปว่าอะไรนะคะเอาใหม่ เขาบอกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวส่งให้ดู
เขาพิมพ์ไปว่าอะไรวะนะ
มีคนใจเกเร
เดี๋ยวขอรื้อฟื้นแบบหนึ่งอะ
เอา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 
นานแล้วอ่ะ
โอ้ยกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้ว
นานเอ้ย นานแล้วอ่ะ
โหสามเดือนที่แล้ว
เออนานแล้วผมบอกแล้วสองเดือนแล้วไงที่เขาส่งมา
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้เอ็กไอ้หน้าหม้อ
อ๋อจำได้ละ
เออช่วงนั้นเป็นไรครับ
ใช่ค่ะคิดถึงคิดถึงรถบักกี้
อ๋อที่ถึงรถบักกี้
ถูก
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วจะน็อกจะน็อก
แต่ส่งข้อความมาหาผมไหม
แต่คุณไม่ยอมตอบสักทีอ่ะมันก็เลยค้างไว้แบบนั้นอ่ะ <laughs> กะว่าถ้าคุณตอบมาก็จะบอกว่าคิดถึงรถบักกี้แบบนี้
อ๋อ
เหี้ยเหรอ
อะไร
บอกตัวเอง
อุ้ยสามเดือนข้อความมันยังเก็บไว้อยู่เหรอคะ ปกติมันน่าจะลบข้อมูลไปหมดแล้วมั้งคะ
น่าจะเป็นแค่เพราะคุณมั้งครับเลยเก็บไว้
เฮ้ยใช่เหรอคะ
ดีครับเฮีย
แต่ปกติมันจะลบข้อมูลหรือเปล่าลูกใช่ไหมถ้ามันนานมากๆใช่ไหมลูก
ไม่มันสำรองได้ เห็นพี่เอกบอก
อ้าวเหรอ
เฮ้ยเฮกน้องลา
คุณคุณเจอยูนะบ้างไหมอะที่นู่นอะน้องยูอะ
ที่นู่นก็เจอนะทำไม
กฐินอะ
ได้แค่เพื่อนก็ดี
ไม่ไม่เจอน้องยูเลยอะน้องน้องพยายามโทรหากฐินแต่ว่ากฐินไม่ได้ติดต่อน้องเลย
ถูกที่เว้ย
มันขึ้น missed call
เวลา
คงไม่ว่า
เหมือนว่าถูกเวลาแต่สุดท้ายแล้วดันอยู่ผิดที่อ่ะ ได้ยินไหมพี่แบงค์
อะไร
เหมือนว่าถูกเวลาแต่สุดท้ายแล้วดันอยู่ผิดที่อ่ะ
ช่วยไม่ได้เธอรักเขาก่อน
แม้ว่า
ได้ข่าวอยู่นะก็มาที่นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะมันขึ้น missed call ในนี้ แต่ว่ากฐินกฐินไม่เจอน้องสักทีเลยอะเจอครั้งที่แล้วก็มีเรื่องตีกันอยู่อะ
อืมน่าจะมาน่าจะมาพร้อมลูกผมมั้งมันจะมาที่นี่ด้วยกันปะ
ลูกคุณชื่อ ลูกคุณ ที่ ลูกคุณลูกผู้ชายอะนะ ตัวเล็กๆอะนะ
ไม่ลูกลูกผู้หญิงชื่อจุจ้า
เอ อ
อ๋อที่พูดกับพี่รู้เมื่อกี้เหรอ
ใช่ใช่ ได้ข่าวเขามาเลี้ยงวัวที่เนี่ยอยากรู้เฉยๆว่าเป็นไงบ้าง อ้าว
นะ
แล้วเป็นไงบ้างเราช่วงนี้คุณเป็นไงบ้างครับ
น่ารัก น่ารักหรือเปล่าวะ
หรือหาแต่เงินอย่างเดียว
ฮะ
อือฮึ
อ้าวอ้าวชิบหายแล้วลิม ลิม ได้ยิน
ดูคนเราเลื้อนได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
มีหนุ่มๆมาจีบไหมครับ
ดูไว้ด้วยพี่
ไม่มี
ไม่มีใครเอาเลยเหรอ
เฮ้ย
หยอกหยอก ไม่มีหรือคุณไม่หรือคุณแบบว่าไม่ไม่เปิดใจ
น่าจะอย่างนั้นมั้งคะ ขี้เกียจเปิดใจเรา เลี้ยง
เขาว่าขี้เกียจ
โน่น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 ถ้าเปิดใจนู้นต้องผ่านพี่เลมทุกคนเลย พี่เลมห่วงแย่ แล้วคุณคุยกับใครอยู่อะ
ช่วงนี้เหรอ
กับคนนั้นหรือเปล่านะ
คนไหน อุ้ย
จำไม่ได้แล้วอ่ะ คุณคุยกับใครอยู่เอางี้ดีกว่า
ตอนนี้เหรอ
คุยอยู่หรือเปล่า มีไหม
ตอนนี้ก็คุยอยู่คนหนึ่งครับที่นู่น เขาเป็นคนบื้อๆเหมือนคุณเลย
ที่บื้อเพราะว่าเขายังไม่รู้หรือเปล่า เดี๋ยวพอเขารู้เดี๋ยวก็หายบื้อแหละ
นี่หมายถึงอะไรนะ นี่หมายถึงเรื่องอะไรนะ
อ้าวบื้อบื้อแบบไหนอ่ะ คนบื้อมันก็คือคนไม่รู้หรือเปล่า
บื้อๆ
หรือว่าซื่อบื้อ
ซน
โอ้
ไม่ช่วงนี้ไม่มีใครจีบเลยเหรอไม่แบบว่าไม่เปิดใจให้ใครบ้างเหรอ
โอ้ย
ไม่เหงา
คุณนวลวันอยู่แต่คอกลัวแล้วก็วนไปวนมา
เหรอ เลี้ยงตัวเองได้ด้วยเหรอคอกวัว
ได้
เลี้ยงตัวเองอะนะ
เอามาม่ากิน
เลี้ยงตัวเองอะ
เลี้ยงตัวเองคืออะไรอ่ะ
ได้ข่าวมันเลี้ยงหมูได้ด้วยใช่ไหม
เลี้ยงได้ค่ะ แต่ว่าวัวดีกว่า
รู้สึกเวลาตอนเลี้ยงหมูรู้สึกเหมือนว่าเลี้ยงตัวเองอยู่ปะ
ไม่อ่ะ ไม่ ไม่เหมือน
อ๋อ โทษที
มาดิไอ้เหี้ยกูให้น้องกูรอเลยมาแทงกูดิบอกกูมา
เออคือคืนเนาะที่เรียนเนี่ย
ไม่เหมาะกับการเลี้ยงวัว
สวัสดีครับคุณโทนี่
สวัสดีครับ
โอ้โหฉันคิดว่าดูชื่อตำรวจแล้วแบบ ชื่อใครวะเนี่ย
อ๋อ สวัสดีครับ
เห็นมีเคสอุ้มตรงนี้แล้วแบบเห็นตำรวจอยู่ก็เลยแวะมาดู
อ๋อผมเห็นว่าเขานั่นในนั่นเอออุ้มเปให้หมอใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่สวัสดีครับอาฮิรุเอ้ยไปแล้ว อันนี้กฐินใช่ไหมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ไม่ค่อยเจอเลยนะคะ
โอ้โห จะเอาอะไรไปเจอกฐินดูเคสดิ
อืม
นี่ไง ได้ตำรวจคนนี้จับเก่งอะ
โอ้ยจะได้เข้ามาช่วยหรือเปล่าเลย แต่ถ้าผมเข้ามาช่วยได้เดี๋ยวเข้ามาช่วยครับ
โอ้ยแต่วันนี้เฉยว่าน่าจะไม่มีครับนี่เพราะว่า เหมือน เจ เค เขามีตารางแข่งเข้ามาแทรกก็เลยน่าจะแบบ หายหมดเลยตอนนี้
น่าแข่งเสร็จน่าแข่งเสร็จน่าจะมีป่ะครับผมว่า
ถ้า ดี จี หรือ Diamond Head เขายังอยู่นะ
แต่ถ้า
เพราะว่าน่าจะแข่งดึกหรือเปล่าวันนี้
ถ้าสมมติผมว่างๆเดี๋ยวผมเข้ามาช่วยฮะ
ได้เลยได้เลยโอ้ช่วงนี้เดือดแบบตำรวจแบบงอมอะ งอมจัดๆอะ
โอ้
มีข้าวกินกันใช่ไหมครับ มีใช่ไหมเอาไหมคนละหนึ่งอัน
เอ่อ
มีค่ะ มีมา
มีอยู่ครับมีอยู่
มีอ่ามาอ่ากระถิ่นกระเป๋าไปเลยคุณตัวนี้มี เอ็ม อาร์ อี ไหมครับในตัว
เอ่อมันหมดหมดที่พอดีครับที่ตู้
อ๋อ search search ในตัวเฉยเลย search ในตัวเฉยเลย
ได้ครับ
คุณกระถิ่นกระเป๋าไปเลยครับ
กระถิ่นกระเป๋าหก เออสองหกสองค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ให้เนื้อตลอดเลย
โอ้ย ขอขอโทษครับ
ดึงได้เลยดึงได้ดึงได้ไหมเอามันดึงไม่ได้ใช่ป่ะ เอ็ม อาร์ อี
ใช่มาดึงไม่ได้ครับดึงไม่ได้
น่าจะดึงไม่ได้แล้วอันเนื้อกระเป๋าไปเลยครับ ดึงเนื้อก็ได้ทั้งสองสามอันครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถ้ามีย่าผมจะให้คนนี้กินอยู่
โอ้ยคุณเขากินอัดเม็ด
อ๋อย่าไม่เหรอ เอา
ถ้าต่อยตำรวจนี่จะโดนอะไรไหมเนี่ย
อย่าปล่อยให้เหงานานล่ะเดี๋ยวจะมันจะอยู่คนเดียวได้จนจนจนชินเกินไปนะ
อืม เดี๋ยวก็มีเองมั้งคะ
นี่ก็มีมั้งคะ
ใครจะไปเสน่ห์แรงแบบคุณล่ะแหม
เสน่ห์แรงก็โกงละ
โกงคุณอะโกงเสน่ห์แรง
เสน่ห์แรงใช้คำว่าเสน่ห์แรงเสน่ห์แรงก็โกงนะคุณ ผมก็เหมือนคุณนั่นแหละทำแต่งาน มีเวลาที่ไหนให้คนอื่นถูกไหม
ถูก
รวยยัง ที่นี่
ฮะ ไม่รวยอ่ะไม่รวยถ้าอยู่กับแก๊งไม่รวย
รวยหรือยัง
แต่ว่าไม่ได้
อยู่คนเดียวรวยเหรอ นึกว่าอยู่คนเดียวแล้วรวยเหรอ
อยู่คนเดียวก็ ก็ไม่รวย
นี่ก็อยู่เลี้ยงวัวตลอดเวลานะ
ใช่ค่ะ
อ้าว
วนอยู่แต่กับคอกแล้วก็บ้านแล้วก็ไปตีลิงแล้วก็กลับมานี่วนอยู่แค่เนี้ย
แต่ก็ยังดีมีอะไรทำไง มีค่าเท่าไหร่อ่ะ
หืม มีข้าวเยอะค่ะ โทนี่เก็บไว้เลย
อ่าไม่เดี๋ยวเบิกเอ็มอาร์ได้อยู่แล้ว
งั้นก็ดิ่งกินอันนั้นได้ไหมเอาโทนี่เอาเนื้อคืน
ฮะ
กิน เอ็ม อาร์ อี ได้ไหมอ่ะแล้วโทนี่เอาเนื้อคืน
มันส่งให้ไม่ได้ มันส่งให้ไม่ได้ได้มันกินไม่ได้
เอา วันนี้เจอนะคุณด้วย
นะ อ๋อเข้ามาเหรอ
ที่นู่นค่ะกระถิ่นบินไปที่นู่นก่อนเข้าที่นี่ทุกครั้งอ่ะ
ใช่เหรอไปเล่น easy อยู่นะ
ไม่ไม่เล่น
อ๋อไม่เล่นแล้ว โอ้แต่ทุกคนตรงนี้เขาก็เลี้ยงวัวของจริงนะเลี้ยงของจริงเลย
ของจริงทุกที่ค่ะ แร่ก็แร่ของจริงเหล็กก็เหล็กของจริง
แค่เห็นแค่เห็นโซนงานเขาก็ง่วงแล้วนะ
โทนี่กระโดดทีนึง
แล้วเรื่องอาวุธตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วครับถามได้ป่ะ
ได้
อัปเดตไปแล้วใช่ไหม
เอาเมื่อกี้คุณเมื่อกี้คุณค้นตัวคุณเห็นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู
มีอยู่สองชิ้นเองค่ะ สนับกับปลาฉลามอ่ะ
เอาไม่ทำเพิ่มเหรอ
อุ้ยดันน้องรุ่นใหม่ที่เข้ามาอีกค่ะ
น้องรุ่นใหม่ใช่ไหม
โอ้ยแก๊งกระถินติดหนี้เยอะจะตายคุณ กล่องจูนคุณว่ามันยากไหมอ่ะ กว่าจะใช้หนี้หมดอ่ะ
ติดติดหนี้ใครอ่ะ
จันทร์อังคารค่ะ กระถินจำไม่ได้แล้วว่าหลายแก๊งเลยอ่ะแต่ว่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปแล้วตอนนี้น่าจะเหลือจันทร์อังคารแล้วค่ะ
ไม่เล่นอ่ะ เล่นเลย เล่นไปก่อนเดี๋ยวกูมีคุยกับตอนนี้
มันมีช่วงหนึ่งแบบตีถี่มากอะจันทร์อังคารดีจีอย่างเงี้ย
หนูบอกมีเรื่องตี
สนุกค่ะแต่ว่าพอ พอเป็นหนี้มันไม่สนุกไง
เป็นหนี้เท่าไหร่นะเป็นหนี้กับใครนะ
เพราะว่า ลืมแล้วอะ
อ้าว คือ น่าเอาไมแฟมมาลงที่
ตอนตอนนี้เหลือหนี้แค่กล่องจูนสี่กล่องแล้วค่ะ อันเนี้ยคือของใหม่นะคะ ของเก่าสิบสิบกว่ากล่องอะเพิ่งเคลียร์ไป
อันนี้แก๊งอะไรอ่ะ
จันทร์อังคารเนอะลูกเนาะ
อะไรนะพี่
คุณคุณด้วยแก๊งนี้
จันทร์อังคารใช่ไหม เราเป็นหนี้กับจันทร์อังคาร
ใช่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 
แก๊งเขาคนดีนี่แก๊งนั้นอะ
อ๋อ ก็คุณเคยอยู่ไง คุณก็พูดได้อะ
แล้วค่ะตอนนี้ธนาคารก็ story หนักเลยฮะมีแก๊งตีเต็มเลยใช่ปะ
เขาตีตลอดอะค่ะ
ที่นี่แบบว่าที่ประเทศนี้ไม่ค่อยมีคนปล้นกันเหรอคุณ
ปนไม่ค่อยอะคุณไม่ค่อย
อ๋อไม่ค่อยไม่ค่อยมีโจรใช่ไหม เออโจรปล้นแบบปล้นคนนะแบบว่าไม่ใช่แบบทางอื่น
แต่ว่า ไม่ค่อยอะค่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ย พอคนเลี้ยงวัวเยอะอะก็จะแบบแอบมีโจรอะไปดักตรงที่ ขาย แต่ว่ากฐินยังไม่เจอ แต่ว่าน้องๆเคยเจอ
เจอแต่เจอเขาก็ไม่ทำอะไรปะแก๊งใหญ่
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ตกฉลามได้นะเว้ยเฮก
เออดิ
ไปปะ
เชื่อเอ้ย
อืม มันไม่เหมือนที่ที่คุณปล้นอะมันไม่
ไม่ไปเลเวลได้ด้วย
เออไปตกฉลามกันวะไปปะ
เหมือนอะ
ไม่เอาผมอยากเหม่อวันเนี้ย
ผมไม่เคยปล้นใคร
ขี้เกียจผมโคตรขี้เกียจอะวันนี้ผมพูดตรงเลยผมืไป
อ ม
กรุงเทพแล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ย
อ้าย
ผมคนดี
เหนื่อยไม่ได้หรอก
อืม
อ้าว
<laughs>
อ้าวตลกตลกตลก
ก็คนดีไงคุณใส่ชุดตำรวจด้วย
ของ เดี๋ยว วันนี้
แล้วก็อยู่จันทร์อังคารแก๊งคนดีด้วย เพราะว่าคุมที่นี่หมดเลย
ตลก ใช่เหรอ
โอ้
เออคนดีทุกทาง เพื่อแปลกนะ
เฮ้ยขุดแป๊บนึงวัวจะตาย
เอาชอบไปอย่างนี้
ทำไมปืนนอนแบบนี้อะคะ
ไอ้ถิ่นเลขอะไรวะเชี่ย
ไปฉีดวัคซีนมาพี่มันเลย
ฉีดวัคซีนมาเหรอ
ใช่ผมนอน
เอ๊ะเลี้ยงนานไหม เวลาเลี้ยงทีหนึ่งเนี่ย
ฮะอะไรนะคะ
เลี้ยงนานปะ เลี้ยงนานหรือเปล่า
เอ่อยี่สิบสี่นาทีค่ะ ถ้าวัวนะ
ได้เท่าไหร่อ่ะเลี้ยงทีหนึ่ง ประมาณ
เซตหนึ่งเซตหนึ่งลงทุนไปสามพันกว่าจะได้หมื่นนิดๆค่ะ
หนึ่งนาทีภายในครึ่งชั่วโมงเหรอ
ยี่สิบสี่นาที
ก็ถือว่าครึ่งชั่วโมง
เฟสละแปดนาที
ขับขับไปขายไง
ไม่ครึ่งค่ะ
ขับไปขายไง
โอเคได้ มันเป็นเหมือนแบบงานเหม่อนิดนิดนึงอะค่ะ แบบเราก็ทำอย่างอื่นไปด้วยแล้วก็เลี้ยงไปด้วยอะ
อ๋องานชิวๆถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มีตกปลาสวรรค์อะที่แบบเหม่อยาวได้เลยอะ
แต่งานทำอันนี้ก็ดีกว่าปะเพราะมันก็ไม่ได้เหม่อขนาดนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็เหมือนแบบ ถ้าแก๊งกฐินก็ประชุมแก๊งไปด้วยอะบางทีอะ
อ๋ออยู่ใกล้บ้าน
คุยเล่นกับน้องๆเพราะว่าน้องๆก็มาเลี้ยงกันแล้วก็คุยเล่นกัน
เจอแหวนที่นี่รู้สึกว่าแหวนใส่แหวนทำไมแล้วกู ขยันเด็กก็รวย รวยแล้วเดี๋ยวมาขอ ขอเงินใช้
กฐินต้องขอคุณหรือเปล่า ไม่เอาอะ
ไม่เอาอะใครจะให้
ไม่เอาอะไม่ขอเหมือนกัน
แล้วใครจะให้
น้าให้ละกันวันนี้น้าให้ตังค์กฐินทั้งสองหมื่น ให้เยอะเยอะ
อ่ะเดี๋ยวไปขอกันที่นู่น
โอ้ยคุณสองหมื่นคุณยังจะขออีกกฐินยังไม่มีตังค์อะดิ
ผมพูดเล่นผมพูดเล่น
<laughs>
ผมไปนะพี่กฐิน
ครับพี่เลมล่ะ พี่ยังไม่เห็นพี่เลมเลยอะ
เขาไป เนี่ยผมจะไป training ไปเอากระชากัน
ไปอะไรนะคะ
จะไปเอาฉลามจะเอาปากฉลาม
ไปเอาปากฉลามแปลว่า
อ่ะ คุณก็ผมไปแล้วเหมือนกัน
เปิดกาชาเธอ training ไงพี่กฐิน
โอ้โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวผมรีบมา
เจอกันคุณไปละ
ไว้เจอกันค่ะ
ดูแลตัวเองด้วย
เฮ้ยทำไมกูเปลี่ยนปืนไม่ได้วะ
ครับพี่เลิฟ